สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่มาพบกับสบายสไตล์ลุงโจ กันอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงคลิปที่ 80 นะเรียกได้ว่าเป็นตอนที่ 80 ของ การรีโนเวทบ้านของลุงโจนะครับ นะวันนี้เปิดคลิปมาให้เห็นบรรยากาศในไซต์งานก่อสร้างข้างหลังนะครับ นะถัดไปทางฝั่งโน้นนะฮะก็จะเห็นบ้านของคุณยาย นะที่ทำเสร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูทางด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ก็คือเศษซากของ เรียกได้ว่า สิ่งก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่บ้านของคุณยายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่อาศัยกันแล้วนะฮะนี่นะฮะ นะก็เหลือเฉพาะบ้านของลุงโจที่กำลังดำเนินการทำกันอยู่ นะครับนี่ก็คือกองกระเบื้องนะฮะที่ตอนนี้ ช่างคันชิตได้ปูไปแล้วบางส่วนหนึ่งนะฮะ นะซึ่งก็เป็น ลวดลายกระเบื้องที่เรียกได้ว่าเรียบง่าย เป็นลายออกขาวๆหินอ่อนครับนะเป็นลายหิน นะซึ่งลุงโจก็ชอบลายแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้ซื้อมาไว้แล้ว นะครบนะฮะก็เหลือแต่การปูนะคิดว่าจะเอาไปปู พื้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะ แต่ส่วนนี้ก็เป็นพวกสีต่างๆนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่รื้อออกมาก็โอ้โหรกกันแบบนี้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างก็ยังใช้การได้อยู่นะฮะก็ อาจจะใช้ตัวไหนก็มารื้อเอาในส่วนตรงนี้แหละนะฮะนี่ ดูดินะกองวัสดุที่ รื้อออกมาหรือว่าที่เหลือใช้จากการตัดใช้นะฮะก็กองพะเนินอยู่แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวคงจะเคลียร์กัน นี่คือทางด้านหลังนะฮะซึ่งก็ทำค้างไว้ตั้งแต่นะครับคลิปต้นๆนู่นแหละนะฮะ นะซึ่งก็ เราจะเน้นภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้ ช่างคันชิตเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ตอนประมาณสัก8 โมงกว่าๆนะฮะ มีช่างมาอยู่คนเดียว นะ นี่เข้ามาก็จะเห็นพวกปูน ยาแนวพวกอะไรต่างๆนะเป็นปูนกาวซีเมนต์นะฮะ นี่แหละครับพื้นที่ลุงโจจะให้นายช่างเขาทำนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันเป็นทางเข้าทางออกนะด้านนี้ นะ นี่บริเวณห้องนี้นะก็ดูจะแปลกนิดนึง เห็นความแตกต่างไหมฮะนี่เข้ามาด้านนี้ นี่ก็จะเห็น สภาพของ การเก็บสี แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องทางด้านหลังนะที่ลุงโจเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาทางด้านหลัง ปกติแล้วก็จะไม่ใช้เป็นประตูหลักนะครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้สลับประตูเป็นสำรองฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับ นะส่วนนี้ก็ เดิมทีนะจะเป็น โล่งๆนะฮะแต่ตอนนี้นี่นะลุงโจให้ช่างคันชิตเขาทำเป็นห้องนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ ถอยมาอีกหน่อยก็จะเป็นนี่เลย นะเป็นประตูทางเข้า เดิมทีก็เป็นช่องเขาเรียกว่าเป็นช่อง ธรรมดา นะแต่ว่าลุงโจเองเห็นว่าเอ๊ะมันดูมันยังไม่สวยนะฮะก็เลยให้ช่างเขาทำเป็นกล่องขึ้นมานะครับดู นะฮะ นี่ครับเป็นกล่องขึ้นมาก็จะมารับกับในส่วนของประตูนะจะมีมิตินะฮะ ส่วนตรงนี้นะเป็นพวกซิงค์ที่ลุงโจได้ซื้อมาก็จะให้ช่างคันชิตเขาทำนะฮะ นะโดยจะ built-in เข้าไป ในโซนของห้องครัวนะฮะก็จะประกอบไปด้วย ตัวซิงค์นะฮะ ซึ่งก็จะปูไปด้วยเนี่ยนะฮะเป็นแผ่นอลูมิเนียม แสงอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าโซนนี้มันไม่มีไฟฟ้า ก็จะใช้หลอดเดียวนะฮะก็เลยไม่สว่างนะฮะเป็นซิงค์สำเร็จนะฮะตัวนี้ก็จะมีช่อง ประตู นะฮะใต้ซิงค์อยู่ประมาณ3บานนะครับเห็นไหมฮะขนาด120เซนติเมตรนะครับคูณ60นะ สูงก็ประมาณสัก50-60เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์อ่างนะครับ ก็จะเป็นซิงค์แบบ2หลุมนะฮะตอนนี้ก็รอการติดตั้งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่านายช่างคันชิตเขาทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ลุงโจก็มาอัปเดต นี่เลยนะฮะกำลังทำการ เขาเรียกว่าจับระดับนะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประกอบไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าดูแล้วมันไม่เข้าท่านะ ก็เลยคุยกันกับทีมงานนะครับ ก็เลยกะว่า นะก็จะทำให้เป็นครัวที่ออกมาโมเดิร์นที่สุดนะครับ สิ่งที่ลุงโจอยากจะบอกก็คือนี่เลยนะฮะ นี่ก็คือตู้แขวนนะครับ นะซึ่งซื้อมาจากทาง Shopee นะเมื่อวานนี้ก็ช่วยกัน ทำก็โหเกือบครึ่งวันนะครับ ดูนะประกอบเองนะมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นแต่ว่าเราก็ช่วยกันในช่างคันชิตนะทำออกมานะเพราะว่าถ้าไม่ได้ตู้พวกนี้นะมันก็ทำงานต่อไม่ได้นะครับ ตู้นี้ก็จะแขวนเอาไว้ นะครับ ตรงที่ช่างเขากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ โดยจะแขวนลงมาจาก เพดานนะครับตู้นี้มีความสูงประมาณ80เซนติเมตรเห็นไหมช่างเขากำลังจับระดับอยู่สีเขียวๆนี่คือเลเซอร์นะ ครับเดี๋ยวลุงจูจะพาไปดูการทำงาน นะเพราะว่าส่วนมากลุงจูไม่ได้อัปเดตในช่วงช่างเขาทำงานนะฮะวันนี้ไม่มีเสียงดังก็เลย เนี่ยมาเห็นเบื้องหลังนะพี่น้อง FC จะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานนะครับ ซึ่งทางอาชีพเองก็ทำออกมาได้สวยนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังปรับระดับอยู่นะครับ เนี่ยคือกระเบื้องที่เห็นที่ลุงโจถ่ายให้เห็นด้านนอกนะฮะนี่ก็เอามาปูโซนนี้เลยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ปูไปได้ประมาณ น่าจะประมาณหลายกล่องเหมือนกันนะดูตัวนี้นะฮะ นะซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ เนี่ยที่สำคัญจะมีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะลุงโจพูด เขาเรียกว่าตั้งชื่อให้เขาเป็นเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์บาร์ก็คือ เป็นมุมเล็กๆคล้ายๆกับมุมกาแฟเนี่ยดูดินะฮะโอ้ทำออกมาได้แจ่มเลยนะฮะดู นี่นะฮะ มีเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็ทาสีตอนนี้ก็ยังไม่ตัดสีอะไรนะฮะก็เดี๋ยว คิดสีใดออกก็เดี๋ยวค่อยแต่งเติมเข้าไปนี่อันนี้คือมองด้านหน้า นะคลิปก่อนๆก็อาจจะเห็น คือ อันนี้มันเป็นดีไซน์นะฮะมันก็ไม่ได้ทำง่ายแล้วก็ไม่ยากนะแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่อยากจะให้ห้องนี้ นะนอกจากจะเป็นห้องโล่งๆนะเราก็ หาแต่งเติม นะครับนะเอาพวกแนวคิดที่เราอยากทำนะครับ นะได้ไอเดียจากร้านกาแฟนะฮะอันนี้ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับมันอยู่ติดกับห้องครัวนะฮะ นี่เห็นไหม นะพวกนี้เก่าๆเนี่ยซิงค์เก่าๆนี่จะเอาออกหมดนะแต่ว่ายังใช้อยู่นะลุงโจอยู่ด้วยใช้ด้วยก็เดี๋ยวค่อยเอาออกทีเดียวนะครับ เนี่ยส่วนเนี้ยก็รอการใช้กระเบื้องที่ลุงโจได้ถ่ายไปเมื่อต้นคลิปนะฮะก็จะเอามาปูแบบนี้เห็นไหมอันนี้ปูไปแล้วเมื่อวานนะครับเดี๋ยววันนี้ นะก็อาจจะยังไม่ได้ปูหรอกนะฮะเพราะว่าทีมงานเดี๋ยวในช่างตัวเล็กนะในช่างโตก็จะมาช่วยอีกก็จะมาลุยกันกล่องนี้กันก่อนส่วนครัวนะครับ เนี่ยส่วนครัวลุงโจไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือ เนี่ยลุงโจจะให้ช่างเขาตัดนะครับเดิมทีมันจะเป็นซิงค์ที่ต่อยาวกันนะครับเนี่ย1ช่อง2ช่องแล้วก็3เนี่ยเห็นไหมช่องเนี่ยจะเป็นร่องรอยกันอยู่เนี่ยเดิมทีมันจะขวางอยู่เป็นแนวขวางนะ แล้วก็ตัดออกเป็นช่องประตูครับดูที่น่ารักนะ ก็เพราะว่าไอ้ตัดออกมาแล้วมันก็เป็นระดับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีการตกแต่งนะครับ เนี่ยส่วนที่เห็นเป็นร่องรอยการรื้อนี่เดี๋ยวก็จะทำออกมาเป็นเนี่ยแบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้นะฮะนี่เพื่อให้เห็นเป็นดีไซน์ นะเห็นความแตกต่างผสมผสานกันระหว่างไม้ฝา ไม้เทียมนะกับ ในส่วนของปูนแล้วก็ผนังนะที่เป็นผนังเบานะครับ เนี่ยวันนี้นะ คลิปนี้นะต้นคลิปนี้นะก็จะเห็นการทำงานแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเย็นๆนะครับหรือว่าคลิปต่อไปก็จะเห็นแล้วนะครับว่ากล่อง2กล่องเนี้ยนะ ซึ่งก็มีกล่องเนี้ยกล่องยาวกล่องใหญ่เนี่ย จะมีขนาด ความยาว เขาอะนะก็คือ1 เมตร 20นะครับไอตัวเนี้ยประมาณ60นะครับ ตัว60เนี่ยก็จะเอามาติดไว้ตรงนี้นี่เห็นไหม ตรงช่องเนี้ย นะครับ นะก็จะใช้ระดับของนี่เลยนะฮะเจ้าเครื่องดูดควันเนี่ยพี่น้อง FC เห็นตัวนี้นะนี่คือเครื่องดูดควันนะครับดูนะครับนะนายช่างขันชิตเขาทำออกมาได้สวยแล้วก็ built-in เข้าไปในข้างในเลยนะฮะ นั่นก็คือความแตกต่าง ของคลิปที่ผ่านมาลุงโจไม่ได้อัพให้เห็นเลยนะฮะ นะเพราะว่าคลิปภายในเนี่ยมันไม่มีเวลาถ่ายครับ เนี่ยก็ได้เป็นวันหยุดถึงได้ถ่ายนะฮะเนี่ยก็ทำ built-in ออกมาเห็นไหม นะส่วนที่ช่างเขากำลังวัดระดับอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวก็จะเอากล่องตัวเล็กนั่นแหละนะครับเนี่ยกล่องตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมนะฮะนะก็เอามาติดตรงนี้เลย นะถ้า ทุกท่านที่เป็นสาย interior นะหรือว่าตกแต่งภายในโดยเฉพาะห้องครัว นะก็จะเห็นว่ามันจะมีเขาเรียกว่ากล่องหรือว่าเป็นตู้แขวนนะครับ เนี่ยตู้แขวนก็คือตู้ธรรมดานี่แหละแต่ว่าออกแบบให้แขวน ติดผนังครัวครับนะจะได้หยิบฉวย สะดวกในการทำครัว เพราะว่าการทำครัวเนี่ยจะยืนทำเห็นไหมฮะ แล้วก็ มันก็มีเครื่องครัวอะไรเยอะนะถ้าจะวางกิกะในซิงค์พวกนี้มันก็ดูกระไรนะครัวรุ่นใหม่เขาก็เลยออกแบบให้มีตู้นะครับ นะเราเองก็ทำแบบนี้เลยนะครับนะก็อยากได้แบบนี้ก็เลยจัดให้นะครับ นี่กำลังวัดระดับนะครับ นะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เอาเข้าไปรอบนึงแล้วดูมันไม่ work นะฮะมันไม่เข้ากัน ลงความเห็นกันแล้วว่าไม่ไหวไม่ไหวต้องเสียชื่อนะ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับวันนี้สั่งช่างคันชิตมาแต่เช้า นะครับ ก็จะมาง่วนทำตรงนี้แล้วก็ส่วนด้านนี้นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามนะ บางท่านเองอาจจะเห็นแค่แวบๆผ่านๆว่าทีมงานวิศวกะของเรานะครับเราเดินทางมาถึง ตอนที่80แล้วนะฮะ นะ พักหลังๆลุงโจไม่ค่อยได้อัพลงมาให้เห็นนะ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับแล้วก็กลับบ้าน มาจากทำงานก็ค่ำนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนเขาเรียกว่า ห้องครัวแล้วก็ พวกล้างจานนะเนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยนะลุงโจจะทำเป็นที่ล้างจานโดยเอาซิงค์2หลุมนั่นแหละนะฮะเอามาไว้ตรงนี้ นะแล้วก็จะมีที่นี่เลยนะนี่ที่ครอบจานนะครับ นี่นะที่ครอบซิงค์ล้างจานนะ นี่ซึ่งก็สั่งมานะ จาก Shopee เหมือนกัน นะครับเนี่ยเป็นซิงค์ ล้างจานเขาเรียกว่าเวลาล้างจานเสร็จเนี่ยแล้วก็ เอามาพักเก็บไว้ นะโดยจะติดตั้ง เรียกว่าเหนือซิงค์นะเหนือซิงค์อ่างล้างจานมันก็สะดวกนะฮะซึ่งลุงโจจะให้ติดเอาไว้ตรงผนังตรงนี้นี่ผนังที่กำลังจะทาสีเนี่ยแหละเดี๋ยววันนี้ คิดว่าเดี๋ยวช่าง นะตัวเล็กมาก็จะได้เก็บสีแล้วก็จะติดตั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวทำเสร็จลุงโจจะอัพเป็นคลิปสั้นๆให้เห็นนะฮะว่าผลงานต่อจากคลิปนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับ นะหน้าตา ของซิงค์ที่ว่ากันเนี่ยมันจะออกมายังไงนะ ส่วนพื้นตรงนี้นะที่เป็นสีฟ้าเดิมเนี่ยอันนี้คือพื้นเก่า ก็มันก็สีซีดแล้วล่ะนะฮะ นะลุงโจกับช่างก็เลยลงมาเห็นว่าจะเอาสีอะไรนะก็ เนี่ยไปดูปะเดี๋ยวจะพาไปดูนะเพราะว่าซื้อมาแล้วนะครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่ก็คือพื้นนะที่เป็นกระเบื้อง ลายเขาเรียกว่า ลายหินแตกหรือเปล่าไม่ทราบนะมันออกจากดำๆแล้วก็เป็นลายหินนะครับ เนี่ยจะเป็นแผ่นเดียวขนาดกว้าง60ยาว120นะก็มี2แผ่นนะครับเนี่ยก็จะใช้กระเบื้องตัวนี้แหละนะ มาปิด ทับ ด้านเนี้ยด้านบนเนี่ยด้านซิงค์เนี่ยนะฮะ นะให้มันเป็นสีดำครับนะ แล้วก็ไอ้พวกผนังพวกนี้นะหลังจากที่เรา built in นะเดี๋ยวจะเอาเครื่องเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ นะที่เป็นครัวเนี่ยนะครับเอามาติดตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับนะก็จะติดพวกกระเบื้องนะครับซึ่งก็ได้เลือกมาหมดแล้วนะครับ นะส่วนพวกนี้นะที่เป็นของเก่านี่ก็จะรื้อออกหมดเลยนะที่เป็นประตูใต้ซิงค์เนี่ยนะก็จะเอาออกนะครับซึ่งลุงโจก็ซื้อมาแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับนี่เป็นซิงค์ ตัวใหม่ครับเนี่ยในกล่องเนี่ย นะเดี๋ยวก็จะติดนะครับเข้าไป นะครับ ก็คิดว่าน่าจะออกมาแจ่มแล้วนะสวยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นครัวก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ นะก็จะเป็นรูปตัว L นะครับเป็นรูปตัว L ขวาง นะครับนะเป็นครัว ที่คิดว่าน่าจะครบชุดนะทั้ง นี่เลยนะเครื่องดูดควันเป็นระบบ ดิจิตอลนะใช้ระบบสัมผัสหมดเลยนะครับเนี่ยลองไปแล้วโอ้โหลมแรงนะฮะ ข้อดีหรือว่าข้อเสียของเขาเนี่ยจริงๆแล้ว มันอยู่กลางบ้านเพราะว่าตัวดูดควันเนี่ยมันสูงนะ มันสูง เพดานของเราเนี่ยมันจะลาดเอียงลงไปข้างหลัง ทำให้การติดตั้งไม่ได้นะครับก็เลยเป็นทั้งข้อดีแล้วก็เอาวิกฤตมาสร้างโอกาสลุงโจก็เลยออกแบบ ครัวมาอยู่ทาง ข้างในนี่เลยนะจริงๆแล้วลุงโจก็ไม่อยากจะให้มันมาเกะกะแบบนี้หรอกนะเพราะว่าเราเองก็จะมีเห็นไหมฮะโซนที่เป็นประตู ทำออกมาได้สวยแล้วประตูจะมี2โซนนะเนี่ย2อัน นี่อันนี้อันหนึ่ง ข้างในเนี่ยยังจะทำต่ออีก step ที่2นะฮะ นะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนี่ยก็จะทำเอาไว้ เห็นไหม นะฮะสองช่องที่เป็นแบบ กล่องค่อมเนี่ยนะถ้าเอาพวกครัวมาค่อมแบบนี้มันก็จะเห็นไหม มันก็จะออกมาบังกันแต่มันก็จำเป็นนะฮะเพราะว่าเราเองก็อยากจะได้ ไอ้ตัวดูดควันซึ่งลุงโจสั่งมาในอินเทอร์เน็ตมันก็ดูเล็กๆนะแต่ว่า พอสั่งมาแล้วมันสูงนะครับมันสูงประมาณเกือบ70เซนติเมตร นะ built-in เข้าไปก็เลยมันชนผนัง นะก็ชนผนังเพดานนะครับก็เลยต้องเลื่อนมาตรงนี้ก็ดีนะฮะเลื่อนมาตรงนี้มันก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งดูดิ นะครับเนี่ยออกไปข้างหลังเนี่ยก็ มาด้านนี้มันก็ทะลุมา มันก็จะเห็นเป็นแผ่นนี้พอดี นี่ยังไม่เก็บสีนะฮะ นี่ทำเพียงแต่สีพื้น ส่วนปล่องควันเห็นไหมปล่องควันปล่องอากาศ นะเนื่องจากว่ามันอยู่ กลางบ้านนะครับ เราจะส่งควันออกไปยังไงเห็นไหม เราก็ลงความเห็นกันว่าเราจะทำเป็นกล่องนะครับ กล่องลักษณะแบบนี้แหละนี่นะฮะเนี่ยเป็นแบบนี้แหละนี่นี่นี่สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย นะสร้างขึ้นมาด้วยซีไลน์นะครับนะก็คือเนี่ย นะคือโครง นะแล้วก็ตอนนี้กำลังสั่งท่อหดตัวนี้อยู่นะท่อหดเนี่ย มันสั้นมากับเครื่องเนี่ย1 เมตรกว่าเองนะส่วนความยาวที่เราต้องการส่งออกไปข้างนอก มันประมาณ 3-4 เมตรก็เลยกำลังสั่งมานะฮะซึ่งก็จะ ต่อ กล่องควันตัวเนี้ย นะครับยาวออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวทำเสร็จก็จะ built-in เข้าไปก็จะเห็นเป็นกล่อง มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ กล่องควันที่จะดึงดูดอากาศ ที่เกิดจากการประกอบอาหารนะออกไปด้านนี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะนี่ก็คือ ดีไซน์การทำที่เราตั้งใจจะทำนะครับ นะส่วนระบบไฟอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวลุงโจจัดให้ทีหลังนะครับนะก็คงจะต้องซื้อมานะครับ ซื้อมา ทำทีหลังนะครับ เป็นงานไฟฟ้า นี่ก็คือภาพรวมนะครับของคลิปนี้ นะยังรกๆอยู่เลยนะครับ นะแต่ว่าเพดานเก็บเรียบร้อย ผนังก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ลงรายละเอียดประมาณนี้แหละนะครับ นะพวกเนี้ยนะกระเบื้องพวกเนี้ยเดี๋ยวลุงโจก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าปูทับไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวก็คอยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่า ท้ายที่สุดแล้ว ห้องครัวของลุงโจจะออกมาอย่างไงนะครับ คอยติดตามแล้วกันนะครับว่าส่วนเนี้ย นะด้านหลังที่เป็นโซน ที่ลุงโจออกแบบมา เป็นโซนเล็กๆนะครับนี่ นะด้วยบานหน้าต่างแบบ สไลด์ handmade นะ ออกแบบมาเพื่อให้ลมมัน flow แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ไม่มุ่งเน้นเป็นวิวอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าอยากจะให้น้องเหมียว นะฮะไอ้แมวสองตัวตัวยุ่งนี่แหละนะครับ มันใช้ประโยชน์ร่วมกับคนนะอยู่ด้วยกันนะฮะดูที่มุมนี้นะฮะ นี่คือมุมด้านหลัง นะเดินทะลุออกไป นะก็จะเห็นเป็นโซนห้องครัว นะพวกกล่องอะไรต่างๆ ก็จะติดเต็มนี่แหละวันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ มาอัปเดตคลิปนะครับนะให้ทุกท่านได้รับชม นะเดี๋ยวรอดูผลงานของนายช่างคันชิตนะครับกับลูกชายนะนายช่างโตตัวเล็ก นะครับว่า วันนี้นะคลิปนี้ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ